หลักสูตรการวางแผนการเงิน CFP ชุดวิชาที่ สาม การวางแผนการประกันภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับการเรียนรู้ เหตุผลและความจำเป็นของการวางแผนการประกันภัย รวมทั้งแนวคิดในการป้องกันและวิธีการจัดการความเสี่ยงภัยของบุคคล ทั้งในแง่ของความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับชีวิต สุขภาพ และทรัพย์สิน ซึ่งอาจส่งผลกระทบในเชิงลบ ต่อความมั่งคั่งและความมั่นคงในชีวิตของลูกค้าผู้รับคำปรึกษา เนื้อหาหลักๆก็คงต้องเริ่มต้นในเรื่องของการวางแผนการประกันนะครับ เราต้องมารู้จักกันก่อนว่าภัยคืออะไร บุคคลแต่ละคนเรามีโอกาสเสี่ยงภัยอะไรบ้าง เขามีแนวทางอย่างไรบ้าง ที่จะบริหารจัดการกับความเสี่ยง มันมีวิธีการมีเทคนิคอะไรบ้าง และหลังจากนั้นเราจะมาดูแนวทางในการวางแผนการประกันในแต่ละด้าน เริ่มต้นก็คือตั้งแต่ในเรื่องของการวางแผนประกันวินาศภัย การคุ้มครองพวกทรัพย์สินต่างๆที่เรามีหลักๆ พวกบ้าน พวกรถ พวกนี้นะครับ สิ่งของที่มีค่า หลังจากนั้นเราก็จะมาดูในเรื่องของการประกันสุขภาพ แล้วก็ดูในเรื่องของการประกันชีวิต เสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการวางแผนการประกันก็คือการคำนวณจำนวนเงินเอาประกันภัยที่เหมาะสมนะครับ แต่ละคนควรจะต้องมีทุนประกันที่เหมาะสมเท่าไหร่ อันนี้ก็คือหลักๆนะครับในชุดวิชาที่ สาม การวางแผนการประกันภัยครับ
หากใครสนใจอยากเรียนหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม พิมพ์ว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือทัก inbox มาก็ได้นะครับ จะมีทีมงานติดต่อกลับไป หวังว่าจะมีโอกาสเจอทุกคนในคลาสหน้านะครับ